สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือคมชัดลึกกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับ รายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Nation TV 22 แบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ 15 กรกฎาคม 2563 แน่นอนครับ กรณีของอียิปต์ที่ระยอง และกรณีของซูดานที่กรุงเทพ ยังคงอยู่ในความสนใจ ยังคงอยู่ในความระแวดระวังของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเหมือนเดิม เรายังคงที่จะต้องค้นหาดูว่ามีใครที่ได้รับหรือว่ามีใครที่ติดโรคไวรัสโควิด -19 จากทั้งสองกรณีนี้หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นแล้วว่าในระบบหรือว่าในมาตรการต่างๆของประเทศไทยถึงแม้ว่าเราจะได้ชื่อว่าเราคือประเทศที่รับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดได้ดีที่สุดในโลกนะครับ ผมใช้คำนี้ เราไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศมาถึง 50 วัน แต่แน่นอนทุกฝ่ายเตือนแล้วว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิด